สวยงามมากเลยพี่น้อง นะครับ ผมยังไม่สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเรือ ราชินีนะครับ พี่น้องก็ จะพาพี่น้องมารับชมนะครับผม บรรยากาศนะครับท่าเรือราชินีนะครับ ตะวันตกดินนะครับสวยๆเลยนะพี่น้องครับไปกันเลยครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็น เรือสำราญนะครับพี่น้อง เรือสำราญนะครับ ตรงนี้ตรงท่าเรือนี่ก็จะเป็นเรือ ท่องเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยว30 บาท ท่องเที่ยวนะครับ30 บาท นะครับ เป็นท่าเรือที่รถเรือมาจอดทุกคันเลยนะครับตรงนี้นะครับท่าเรือราชินี นะครับ ท่าเรือที่สวยงามนะสามารถมองเห็นได้ทุกวัด จะเป็นวัดประยูรนะครับ จะเป็น โบสถ์คริสต์นะครับผมหรือจะเป็น วัดกัลยานะครับ อาจารย์ป้อมประสิทธิ์นะครับนี่จะเป็นป้อมประสิทธิ์ ก็วัดอรุณนะครับมามองเห็นได้หมดเลยนะครับ ที่ท่าน้ำราชินีนะครับ เป็นจุด ดีมากเลยนะครับ สามารถมองเห็นได้ทุกที่ นะครับ ใครจะมาก็มาได้ครับพี่น้องครับ ก็มา นั่งรถ MRT นะครับ มาลงที่สนามชัย ที่ไหนก็ได้นะครับ จะมาจาก ท่าพระ นะครับ มาจากบางแค นะครับ มาจาก จตุจักรนะครับ หรือจะมาจากสุขุมวิท หรือจะมาจากที่ไหนก็ได้นะครับพี่น้อง นั่งรถ MRT มาลงที่สถานีสนามชัยนะครับก็จะมา ชมบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับจะเป็นปากคลองตลาด สะพานพุทธท่าเรือราชินีนะครับท่าช้างวัดพระแก้ววัดโพนะครับมาได้หมดเลย นะครับ คือมาที่ที่เดียวนะครับ ได้เที่ยวหลายที่เลยนะครับผม นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับพี่น้อง พี่น้องดูบรรยากาศนะครับ เรือนะครับชมเรือ นะครับ อากาศเย็นๆนะครับ ผมก็ขอโทษพี่น้องด้วยนะครับผมเจ็บลิ้นนะพี่น้อง ลิ้นแตกนะพี่น้อง ลิ้นแตกนะพูดไม่ค่อยชัดนะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ อยู่ดีๆก็ลิ้นแตกลิ้นแตกนะพี่น้อง ชมบรรยากาศเลยนะพี่น้องครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้องช่องใหม่ฝากด้วย นะครับบ้านแคนทีวีนะครับพี่น้อง ใครชมแล้วก็ฝากให้ด้วยนะครับช่องใหม่ครับพี่น้อง ช่วยกันแชร์ช่วยกันคอมเมนต์ให้ด้วยเด้อครับ ครับผมสงสารคนตาดำๆนะครับพี่น้อง นะครับบ้านแคนทีวีนะครับ ลูกคนบ้านแคนบ้านตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับบ้านแคนทีวีนะครับพี่น้องครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็ช่องนี้ก็จะเน้นในเกี่ยวกับท่องเที่ยวนะพี่น้อง ท่องเที่ยวเท่าพาเลาะพาเที่ยวนะครับพี่น้อง นะครับ เรือนะครับชมเรือให้เต็มเต็มไปเลยนะครับพี่น้อง คลิปนี้ชมเรือให้เต็มๆนั้นจะเป็นเรือลากนะครับ จะเป็นเรือโดยสารเรือ รับจ้างนะครับเรือรับจ้างท่องเที่ยวนะ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับของเรือต่างๆแล้วก็ดูตะวันตกดินสวยๆนะครับพี่น้อง นะครับที่ท่าเรือราชินีนะครับ สวยงามมากนะครับ ครับผม นะครับบรรยากาศนะพี่น้องครับ ตอนเย็นๆนี้เรือสำราญเยอะมากเลยนะพี่น้องครับเสียงเพลงเข้ามาเยอะ นะครับ เรือสำราญนะครับ ก็เป็นอุปสรรคต่อการทำคลิปนะครับพี่น้อง จะเจอ ลิขสิทธิ์มาเยอะนะครับก็ไม่ไหวนะครับเพลงเยอะก็ไม่ไหวนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้อง นะครับถ่ายไปก็ นี่คือบรรยากาศนะครับพี่น้อง ตะวันตกดินนะครับที่ท่าเรือราชินีนะครับสวยๆนะครับบรรยากาศสวยๆเลย นะครับ วันนี้ก็มีเวลานะครับมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูนะครับก็ดูเสร็จแล้วนะครับชอบก็กดติดตามนะครับกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่องใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ ดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับการเรือตอนเย็น นะครับ มีเรือท่องเที่ยวนะพี่น้อง มีเรือท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ก็มืดลงมืดลง เนี่ยตะวันก็ตกดินลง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 นะพี่น้อง ครับ มืดลงมืดลงเรื่อยๆ บรรยากาศนะพี่น้องครับ ท่าเรือราชินีนะครับ บรรยากาศ นี้ก็เรือนะครับเรือ โดยสารนะครับมาจากปากเกร็ดนนทบุรีนะครับผม เรือสีส้มนะครับ16 บาทตลอดสาย นะครับ จะไปนี่ไปสาทรนะครับ ไปสาทรก็นั่งนี่นะครับผม สาทรนะครับ นี่เรือนี่ก็เรือ โดยสารนะครับ นี่คนละ30 บาทนะครับ ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ชม บรรยากาศนะครับข้างน้ำ ริมแม่น้ำนะครับ ชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา เรือซ้อนเรืออะไรพี่น้องเรือซ้อนเรือ เรือซ้อนเรือ นี่เรือโดยสาร น้องไม่ได้ชนกันหรือเปล่าพี่น้องดู เรือสำราญมาอีกแล้วนะพี่น้อง คันนะ เรือใหญ่ด้วย นะครับ เรือใหญ่ด้วยนะครับพี่น้องเรือสำราญ ตะวันตกดินสวยงามมากเลยนะพี่น้อง นะครับ นี่ สวยงามมากเลยตะวันตกดินนะครับพี่น้อง จบไว้กับตะวันตกดินนะพี่น้องนะ ผมสวยงามนะครับผม นะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะพี่น้องขอบคุณมากที่ตามรับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมช่องใหม่นะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ